ขอโชคขอลาภจากพระพุทธรูป หินหยกขาวปางปฐมเทศนานะคะ เลขอะไรจ๊ะ
วันนี้คู่กัน
อ้าวไม่ใช่แล้วอีกเลขหนึ่งอ่ะขอใหม่อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งเฮีย
ตัวเมื่อกี้69
อีกรอบหนึ่ง มาเร็วมาเร็วมาเร็วเลขอะไรจ๊ะเอ้า
มีหลายเลข
โอ้ได้3ตัว916นะคะนี่เลย สวัสดีค่ะพี่ศักดิ์ตอนนี้เราอยู่ที่วัดอะไรคะ
วัดประยูรวงศาวาสครับ
ค่ะมาทำอะไรเอ่ย
มาทำบุญครบรอบ49วันของคุณแม่สมจิตภรรยายิ่งครับ
ค่ะครบรอบ50วันแล้วนะคะของคุณแม่สมจิตภรรยายิ่งค่ะแล้วตอนนี้เรามาสักการะบูชาหลวงพ่ออะไร
พ่อพระพุทธรูปหินหยกขาวครับ
พระพุทธรูปหินหยกขาวปางปฐมเทศนานะคะแห่งวัดประยูรวงศาวาสค่ะ ที่สะพานพุทธนะคะ เชิญชวนค่ะเชิญชวน
อย่าลืมมาติดตามบิ๊กช็อปตะลอนทัวร์และมาเที่ยววัดประยูรกันเยอะๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดประยุรวงศาวาสนะครับหน้าพระบรมธาตุมหาเจดีย์ครับผม เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมในประเทศไทยเมื่อองค์การยูเนสโกได้มอบรางวัลยอดเยี่ยมอันดับหนึ่งปี 2556 ให้วัดประยุรวงศาวาสวรวิหารที่สามารถบูรณะพระบรมธาตุมหาเจดีย์และพรินปริยธรรมศาลาได้ยอดเยี่ยมครับ
ของวาง
อาจารย์ใบใหม่ ของวางให
พี่ศักดิ์ถวายไปเลย
ปติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุ